สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเอาชีวิตรอด <sighs> ได้อัดใหม่นะครับเมื่อกี้ อุตส่าห์พูดไปซะเยอะเลย คือว่าโอ้พิกวี เปิดคลิปทีไรมีแต่ความชิบหายทุกที คือว่าผมได้ไปเล่นนอกรอบมาก็เยอะอยู่นะ ก็ได้พอสมควรเลยแหละ เดี๋ยว EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะครับผม เมื่อกี้ลืมเปิดใหม่ อัดใหม่ เอาเถอะ ผมได้ทำเส้นทางไป Eye of Ender ไม่ใช่ Eye of Ender ไปที่ที่มัน Stronghold ใช่ Stronghold ผมได้ทำทางไปที่ Stronghold เรียบร้อยแล้ว <gasps> เจออีกแล้ว ไม่เล่นหน่อยก็คงไม่ได้ ความแม่น100 เมตร แตกหนึ่ง สิ่งที่ผมจะเตรียมไปก็มี Snowball เตียงผมจะใช้เตียงในการฆ่านะครับผม แล้วก็ใช้น้ำในการ ทำ LLG เฮ้ยไม่ใช่ มันจะพอไหมปะพอไม่พอไม่รู้อะ ชิบหายแล้วลืมเอาฟักทองมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปครับไปครับ ซึ่งผมอาจจะดังหรืออาจจะเบานี่ก็ขออภัยด้วยครับผม แต่ก็จะจบแล้ว โอเคสถานที่ที่นี่มันก็อันตรายซะเหลือเกิน นอนก่อน มาถึงก็อันตราย โอเค มีอะไรอีกไหม ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับผม น้ำ ซอมบี้ ซอมบี้สีชุดทอง ทำไมดูกระตุกกระตุกวะ โอ้โห ทำไมครั้งนี้มันกระตุกจังวะ ไม่เป็นไร แล้วก็ EP สุดท้ายแล้ว กระตุกหน่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะผมได้ทำเส้นทางไว้แล้วจุ่ม เราจะมาเปิด <sighs> จะจบแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยชิบหายแล้วลืมอีกแล้ว เลยเสียไม้ฟรี โอเคครับผม แหลกชั่วครู่แล้วก็เข้าไปเลย ยิดเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อะไรสักอย่าง แล้วมันก็กระตุกแบบสุดๆ ผมจะถูกฆ่าไหมวะเนี่ย ทำไมผมไม่เอาที่ขุดเพชรมาวะ โอ้โห MLG โอ้โห เราจะ เหลือตรงนั้น แมน เป็นอาหาร เป็นอาหาร เราจะต่อตัวขึ้นไปดีกว่า โอ้มันต้องบินอยู่ใกล้ๆนี่แน่เลย ดูซิว่าผมจะรอดเป็นเดี้ยงนะครับผม เป็นไงบ้าง อยู่นั่น เอาไปกิน มันมาแล้วเฮียปึ๊บ ยิงไม่โดนเลย ก็ได้ไงโดนละ ลูกหยอด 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 โดนไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนั้นบินมาแล้ว มันจะโฉบผมไหม จู๊บปึ๊บ ไอชิบหายละ ไม่เป็นไร เวอร์ชันนี้ว่ายน้ำเร็ว เฮ้ย จุ๊บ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  ไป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  มีโผล่มาแล้ว น้ำบักอีกแล้ว ไม่ได้บัก เดี๋ยวแค่จุดนี้จุดสุดท้ายแล้วครับผม เน้นแล้วแหละจุดนี้ต้องเน้นละ ลูกกระสุนอย่าหยอดดีวะ โอ้โห ต่อ ต่อ ต่อไปเราต่อไปต่อไปต่อไป โอ้ยอย่าเลี่ยงแล้วกัน โอ้ยตรงนั้น ถอย โอ้ยเฮียเฮียปึ๊บ ใช้นุผมไม่ทันครับผมแล้วตัดไปตอนไปถึงไอ้นั่นเลยแล้วกันเดี๋ยวผม เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องวิ่งไปเอาของอีก เช่นเคย โอ้โห จุดจบมันก็ยากเหมือนกันนะนี่ ไม่นะเอ็งอย่าเพิ่งไปเซ เอเดแมนฆ่ามัน โอ้โหกระจัดกระจาย เพียบ สวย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  สวยเอนเดอร์แมนสวย ตอนนี้เอนเดอร์แมนก็อยู่ฝั่งเราไม่กี่ตัวนะครับผม แม่เข้ามาขัดอีกแล้ว มาต่อกันนะไม่ต้องสนนะครับเรื่องเมื่อกี้โอเค มาทำไม ก็สิ่งที่เราต้องการคือประมาณนี้ ลงมาสัก หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที โดนไปดิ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 จุ๊บ เราจะใช้เทคนิค 1 2 นะครับผม โอ้ยเหี้ยเหี้ย นี่ไงหนึ่งทีเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า จำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่าเพิ่งไปนะเว้ย ไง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  MLG ครั้งนี้ต้อง MLG นั่นไงมาละ จึ๊บ มันทำอะไร Enderman ตัวนั้นวะ โอ้ยตายตายกูตาย มาดิ เอ้ย Enderman ยิ่งตีแรงด้วย ไอ้เหี้ย หนึ่งที ต้องฮิวไว้ทุกทีครับผม ลงมา เร็วเกินไปแล้ว จะทำการโอ้โห เลือดฮัลโหลเออ ตัดไปตอนที่ไปถึงเลยแล้วกันโอเคตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้โดน Enderman ตบตายหรือเปล่า เฮ้ยจุ๊บกลมไว้สวย มานะอะไรกินตูด โดนมาไล่กินตูด ผมว่าต้องไปวางเตียงด้านล่างวะ เปิดอย่าตามมาแล้วกัน ชึบสวย นอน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  โอเค เวลาเกิดจะได้เกิดตรงนี้ไป บาย มาละกินตูดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวว่า Enderman ไปแล้ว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  ปับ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  เฮ้ยบินเร็วว่ะ ชิบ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  ชิบ โอเคสวย มาดิ โอ้ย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 พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวได้รู้เลยอ่ะ โอเคไปครึ่งกว่าไปครึ่งกว่าครับ เหลือครึ่งเดียวนะ จุ๊บ สวยจุ๊บสวย จุ๊บ ปั๊บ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  มาเดี๋ยววะ โอเคสวย มา จะตกไปขี้ไหน มาบนหัวอะไรตรงนี้เนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ของมาตรฐานหน่อยละกัน โอเคครับผม จังหวะนี้เราจะใช้ขวานเฉาะหน้ามัน ตายซะ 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 ไปครับรัวๆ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 ครับ มันจะมาหนีอะไรตอนนี้วะเนี่ย ดับน้ำดับน้ำไม่ดับไฟไม่ใช่ดับน้ำ ไหนอยู่ไหน เออ จึ๊ก เออเหลือแค่ดอกสุดท้าย ไม่ใช่โอ้ ชักจะเกินไปแล้วไอ้นี่ โอ้โห โอ้เหมือนปลาไอ้อุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรกัน แล้วเก็บไป มาเก็บของแล้วผมก็ได้เจอข่าวร้าย ของหล่นไปแล้วครับ เหลือแค่ไม่กี่อย่าง โอ้โหเหมือนโชคชะตา ของที่หล่นไปมีแต่ของ ที่ไม่ควรเก็บอะไรขนาดนั้น จบด้วยเพลงดาบนี่ จบแล้วเอเธอร์รากอน ในที่สุด โอ้แล้วของ ยังดีที่เหลืออาหารให้โอ้เวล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 เก็บเวล เก็บเวลเก็บเวลยังไงเราเจอ portal ไป จุดอีกจุดหนึ่งแล้วโอ้โหเวลเวล เอาละครับท่านผู้ชม ผมก็เฮ้ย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 อะไรล่ะ โอ้ยขนาดจบแล้ว พวกแกยังมาอีกงั้นเหรอ ผมจะบอกว่า เราจะมาปิด ตำนานไม่ใช่ตำนานซีรีส์เอาชีวิตรอดณบัดนี้นะครับผม คือผมอาจจะไม่ทำต่อแต่ผมอาจจะไปเล่นนอกรอบแบบคนเดียว ส่วนซีรีส์ต่อไปจะเป็นซีรีส์อะไรหรือว่าจะเป็นอะไร ผมไม่รู้ ไปวะ เฮ้ย เฮ้ย ตก โอเคผม ไปปึ๊บ เดียว ท่านผู้ชม จบแล้ว เดี๋ยวขอกลับบ้านแล้วนะครับผมโอเคครับก็ไม่ต้องกลับบ้านเลยดีกว่าก็ว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็น เกมอะไรก็รอ รับชมรับฟังได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Future Channel TV ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยบายเจอกัน